ขอขอบคุณ fan art ด้วยครับ อันนี้แม่งสวยสุดเท่าที่มีมาเลยโอ้โห
เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้โทษทีโทษที จุดจบของโลกใกล้มาถึงแล้ว แต่ยังมีหนุ่มสาวผู้รอดชีวิตที่จะต้องฟันฝ่าเอาชีวิตรอดจากฝูงซอมบี้ด้วยยวดยานพาหนะและอาวุธที่เขามี และนี่ก็คือเกม Dead Ahead ช่วงสอบยังมาทำคลิปให้ดู จีน Just Park
อ้าวไม่ใช่เจดเหรอ
ก็ขอไหว้ทุกท่านเลย ตอนนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Dead ahead ความตายรออยู่ข้างหน้า เป็นเกมมือถือที่ไม่ต้องใช้เน็ตเลย ซึ่งผมก็ค่อนข้างติดงอมแงมมาพักหนึ่ง เออช่างเหอะ เราไปเล่นกันเลยดีกว่า กด play อ๋อ นี่ อ่ะ มี tutorial ด้วย เขาบอกว่าให้กดลูกศรทางขวาเนี่ยขึ้นลงเพื่อบังคับทิศทางถนน แต่ผมเล่นใน BlueStacks ผมเลยใช้ลูกศรในการบังคับ และนี่ก็คือถ้ามีตัวเนินนี้สามารถยกล้อได้อย่างงี้ เอ้าเฮ้ย เอ้าว่าวเฉย อะไรกันแบบเฮ้ย อ่า ปุ่มนี้เป็นปุ่มเพิ่มความเร่ง โอเค กดตรงนี้ แล้วเราก็จะยกล้อเพื่อที่จะทำให้รถมา อ๋อ อันนี้บอกว่าสามารถเปลี่ยนไปข้างที่ถนัดได้ ซึ่งผมก็ถนัดทางซ้ายนี่อยู่แล้ว ไว้ตรงนี้แหละ หลักการเล่นง่ายๆก็คือคุณต้องบังคับรถของคุณเนี่ยไปให้ได้ไกลที่สุด และระหว่างทางก็มีอุปสรรคมากมายรอคุณอยู่ด้วย อ่าเขาบอกว่าซอมบี้นี่จะสามารถทำให้คุณล้มรถได้นะ ต้องยิงด้วยปุ่มนี้ เขาเรียกรถล้มหรือล้มรถวะ
เขาเอิ่นว่ารถล่ม
รถล้มรถไม่ใช่อ่ะ
รถล่ม
บ้านบ้านกูเรียกล้มรถ
กับบ้านกูเอิ่นว่ารถล่ม
รถล้มล้มเออแม่ง ช่างเหอะแม่มันกูหล่นจากรถแค่นั้นแหละ ไปกันต่อ เดี๋ยว โอ้ มันจะมีโบนัสปลายทางยิงแม่งก่อน นี่มันเป็นไนโตรที่จะทำให้เราพุ่งไปถึงห้าร้อยเมตรฟรีๆเลย แล้วก็มีอย่างอื่นอีกนะ ไอ้นี่ก็ต้องเดี๋ยวให้ไปเจอกลางทางก่อนแล้วกัน ตอนนี้ก็พยายามที่จะ โอ้บอสสุดแข็งแกร่ง คุณต้องฆ่ามันเพื่อที่จะหนี โอ้โห มาตัวเบลเลอร์เชียโอ้ยเฮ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 ้ยโอ้ย เฮ้ย เอา เดินผ่านกูไปเลย หรือว่ามันไม่ได้ไล่เราอยู่ตั้งแต่แรกหรอวะ <laughs> อ่ะ rank up พอทำ quest เสร็จขึ้นเป็น rank สองก็จะมี quest ใหม่ให้เราทำ ต้องทำ combo กระโดดสองครั้ง แล้วก็ เก็บโบนัสกลางทางนั่นเอง อ่า ได้ของสมนาคุณเต็มเลย เงินพวกนี้ก็สามารถนำไป up ของได้ อ่า แล้วพอ rank up ก็จะมีปืนปลดล็อกให้เราซื้อได้นี่ มีเก้ามอมอ machine gun แต่ไม่มีตังค์ อ๋อ ตอนนี้เราก็ซิ่งมาถึง หนึ่งพัน เมตรแล้วหรือ หนึ่งพัน ไมล์ก็ไม่รู้นะ แต่การกดเร่งอย่างเงี้ยโคตรเสี่ยงเลย ผมแค่อยากไปเจอบอสให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ คาใจเมื่อกี้มันเดินผ่าน แหมยามเกียรติโอ้มาแล้ว โอ้ย มาตัวเดียวเลยเว้ย มา โอ้หมดแม็ก Infinite Ammo เออมึงตายแน่บอส ไอ้สัตว์ ใครบอกให้มึงจอดรถตรงนั้นวะ โอ้โห ฉันจะกินแก บ่นอะไรบ่นอะไรโอเคผมหัวร้อนกับบอสมากตอนนี้ผมอยากเจอมัน ยิงมันฆ่ามัน เอาซอมบี้แม่งหัวฟาดพื้นตายบอสเกิดแล้วเว้ยเฮ้ย ช่างแม่งบอส มึงเดินไปซื้อของเลยไป
รอแป๊บ
อ่าฮะหลังจากระบบการเล่นเนี่ยเราก็มีระบบในการซื้อของอัปเกรดเพื่อที่จะให้การซิ่งของเราเนี่ยมันไปได้ไกลขึ้นตอนนี้เรามีแป๊บแม่งเสียงโอเคเปลี่ยนซาวด์แท็กมานิดหน่อยดีขึ้นเยอะรถเริ่มต้นเราเนี่ยมันคือสกูตเตอร์อ่ะแล้วก็มันจะมีนี่ dirt bike เจ้ามอเตอร์ไซค์สกปรก ซึ่งซื้อเลยเราจะอัปเกรดเป็นอันนี้ก่อนเพราะเงินมีอยู่แค่นี้สามารถอัปเกรดได้แต่เก็บตังค์ไปในหัวข้อปืนก่อนเผื่อจะต้องถอยปืนใหม่นี่ ที่ออฟเซเวียดาวน์โหลดเสร็จแล้วเออเด้งมาขนาดนี้ Nexus ให้ค่าโฆษณากูหน่อยได้ปะโอเคนี่คือปืนที่เราสามารถปลดล็อกได้ซึ่งผมเล็ง Machine Pistol ไว้ปลดล็อกไปจนเลยกูโอเคก็ค่อยฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วก็ยิง rank up เนี่ยก็จะมีปืนที่โคตรพ่อโคตรแม่แรงขึ้นอ่าเป็นปืนตะปู submachine gun grenade launcher ก็มีนะโอ้โหอ่ะอัปเกรดได้ระดับหนึ่งเราไปลุยกันต่อเลย นี่ ยกล้อได้โหดขึ้นนะความเร่งเนี่ย บอกเลยว่าซอมบี้ไล่ตามไม่ทันแน่นอน มอไซค์สีแดงนี้ผมชอบสีนี้จริงๆเลย ชนแม่งให้หมดใครมาตอนนี้ยังไม่ได้ลองปืนเลยนี่โอ้ยิงรัวขึ้นเยอะแล้วก็ magazine นี่ก็ค่อนข้างกว้างเลยบรรจุได้สามสิบนัดต่อการ reload หนึ่งครั้งซึ่งคุ้มค่ามากโอ้ มาแล้วว่ะคู่ปรับอดีตชาติมาดูกันซิว่าแกจะต้านทานอาวุธของฉันได้ไหมเอ๊ะเอ๊ะ โอ้โหหมดแม็กมึงไม่สะทกเลยนี่จะทำอะไรจะเฮ้ยอุ้ยโอ้โหย มึงจะทับกูให้แบนเลยใช่ไหมถึงสาแก่ใจมึงเนี่ยฮะ ไม่เป็นไรตอนนี้ reload ละหาจังหวะแป๊บ
Oh wow.
ไอสัตว์ไอ้กูข้ามเฉยเลยแล้วยังไงทีนี้เรายังไงที่อืม โอเคผมเล่นมา ระยะหนึ่งแล้วค่อยมาทำคลิปต่อตอนนี้ rank สิบเอ็ดละ มี quest คือทำหนึ่งร้อยห้าสิบ combo อ่า Banshee ซอมบี้อ่าเป็น สาวกรีดร้อง ไม่เคยเจอว่ะจะเจออะไรอีกเนี่ยเอ้ามาดูที่มอไซค์ก่อนแล้วกันตอนนี้ตอนแรกผมเริ่มจากอ่า super dirt bike ที่ผมอัปเกรดแล้วแล้วผมก็มาใช้ super chopper แทนก็คือ chopper ที่ถูกอัปเกรดนี่เปลี่ยนสีได้ด้วย แล้วแต่เลยซ้ายสุดนี่จะเป็นหมวกกันน็อกตรงกลางก็ลายตรงกลางหมวกกันน็อกอีกทีหนึ่ง อ่ะ เลือกสีตามใจชอบ ส่วนขวาสุดนี่ก็จะเป็นสีรถเลย ซึ่งเดี๋ยวดูก่อนว่าอันไหนแจ่ม อ่ะ สีเหลืองนี่น่าจะเด นำโชค ไอ้นี้เป็น เหมือน เอ ที วี แต่ยังไม่มีตังถอยแชนเก่าก่อนมาดูที่ปืนดีกว่าปืนจากตอนแรกใช้แบบ machine gun เนี่ยผมก็ข้ามมาที่จะใช้ของที่ดีสุดอ่ะเริ่มจากนี้ Super Pistol Machine อ่ะข้ามไปข้ามไปข้ามไปไอ้ปืนตะปูปืนนี้ไม่ใช้มาใช้ Grenade Launcher เลยซึ่งอัปเกรดเนี่ยแค่เพิ่ม speed ในการ reload หรือการยิงแต่ว่า มันให้แค่กระสุนลูกเดียวอะนะตรงนี้ก็คือด่านตอนนี้ผมมาถึงด่านที่สามแล้วซึ่งจะเป็นระดับ hard ซึ่งเหรียญเนี่ยก็จะคูณสามมาด้วย จากเดิมตรงนี้ยังไม่ได้ปลดล็อก อ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นด่านนี้เนี่ย
รอแป๊บ
สิ่งที่ลืมบอกไปอย่างหนึ่งคือการ boost การซิ่งของเราซึ่งก็มีหัวข้อหลายอันเลยมีทำให้กระสุนเป็นไฟเพิ่ม damage เพิ่มกระสุนเป็นสองเท่า reload เร็วเอาไปว่าเอาให้หมดเลยแล้วกัน มา <laughs> เปิดมาก็มี nitro พุ่งถึง ไปถึงอ่า หนึ่งพัน หนึ่งพันไมล์หรือ หนึ่งพัน เมตรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ด่านนี้คุณก็จะสังเกตเห็นได้ว่าซอมบี้นี่ก็จะไล่แบบถี่ขึ้นเยอะมากันเป็นฝูงเลยจะมีซอมบี้ตัวหนึ่งเป็นผู้หญิงเสื้อขาวอะไอเนี่ยแม่งวิ่งโคตรไวเลย แต่ว่าไม่เป็นไร รถเราเนี่ยมันค่อนข้างอุ้ย quad damage ที่จะทำให้ damage ปืนคูณแรงขึ้นอีกสี่เท่าโอ้บอสมาพอดีอืมหนึ่งนัดเป็นไงอะ หลับเลยนี่มันเทพจริงๆเลยนี่ขนาดอัปเกรดแค่มอไซค์ระดับกลางๆแล้วเนี่ย แม่ปลายทางจะขนาดไหนวะอื้อไนโตรไปอีกห้าร้อยเมตร อืมแจ่ม อ่า เจอไนโตรอีกแล้วโอ้โหดวงดีจริงๆเจอรัวๆอย่างนี้ก็ดีนะสิอุ้ยนั่นนั่นนั่น Infinite Ammo โอ้โห God Mode แล้วกูเอ้ยอะไรเห็นบอสตัวสีดำๆแล้วหายไปในดงกระสุนงงเฮ้ย กูหล่นล่องรถเมล์ได้ด้วยเหรอเนี่ยไม่เป็นไรกดโฆษณาไปอ๋อพวกเราพวกเฮ้ยข้างหน้ามีอะไรกันวะเออ นี่มันปืนนี่นะอ๋อตายหมดเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้ามีอะไรกันอะไหนขอไปดูหน่อยสิอ๋อปืนเอือตายเฮ้ยข้างหน้ามีอะไรเดินไปดูหน่อยสิอ๋อปืนโอ้ตายอีกแล้วข้างหน้ามีอะไรกันน่ะอยากรู้อ๋อปืนโอ๊ยตายกันหมดเลยโอ๊ยโอ๊ยปืนนี่เองโอ้ เออ โฆษณาเชี่ยอะไรวะเนี่ยเออช่างเหอะเอาเป็นว่าถ้าเราดูโฆษณาเนี่ยเราก็จะได้กลับมาเล่นอีกรอบนึง จะดีมากโอ้โหบอสตัวสีดำเป็นบอสลับแน่ๆเลยฉันจะจัดอ้าวมีไนโตร ชิปหายบอสวิ่งไม่ทันจบ อดเจอละ โอ้ยิ่งไกลนี่รู้สึกว่าซอมบี้ยิ่งไล่ตามเยอะโอ้โหมาเป็นคณะเลยเฮ้ยไอตัวหัวหัวเหลืองนี่แม่สาวคนนี้ไม่เคยเจอว่ะ เฮ้ย โอ้ โอ้โอ้กูหลบทันโอ้ซอมบี้พุ่งเหรอวะมันน่ากลัวชิบโอ้ว้าวว้าวว้าว หลบ ไอ้นี่นี่พุ่งทีน่าจะหลับอ้าวอ้าวอ้าวตามมาไม่ได้แม่น่าสงสารเขาจังเลยนะครับเนี่ยอยากเจอไอ้บอสตัวสีดำอีกว่าไม่รู้ว่ามันโหดขนาดไหนโอ้ Infinite Ammo God Mode อีกแล้วชิบหายอืมมาเลยเจอบอสธรรมดาอืมมาอยู่ในดงกระสุนนี่ดวงไม่ดีเลยนะ กูเพิ่งบอกเข้าไปว่าดวงไม่ดีแล้วกูก็ชนกระโปรงรถตาย อ่ะทำ quest เสร็จแล้ว rank ขึ้นเลยไป rank สิบสอง โอ้ quest ฆ่าบอสสี่ตัว <laughs> ไม่ทำได้ไหมเนี่ย โคตรยาก อ่ะได้ตังค์โอ้โหห้าพันเจ็ด นะปลดล็อกปืนด้วยโคตรเท่แล้วถ้าเราดูโฆษณาตอนเนี้ยมันจะเบิ้ลตังค์ให้อีกเท่าตัวเลยนะต้องเข้าไปโอ้ต่ำสูงชิบหายโอเคนอกจากอาวุธที่มันจะปลดได้ตาม rank ที่เราทำ quest แล้วเนี่ย ยังมีนี่โดนใจสำหรับสายเติมแต่ว่าถ้าขยันหน่อยก็สามารถปลดล็อกเองได้อ่ะสองแสนนี่น่าจะเล่นกันอย่างลูกบวชเลยแต่สิ่งที่ผมอยากได้จริงคือ Double Trouble นี่ที่เป็นสองสาวแฝดไหมไม่รู้ ยืนคู่กันเนี่ยผมว่าตัวนี้น่าจะโหด แล้วก็ จะลงใจด้วยนะนี่ปืนก็มีปืนเนี่ยอันหลังๆนี่โหดนี่มีเหมือนเป็นสาว ซ้อนท้ายเป็นสกอยคอยยิงนางละสองแสนเนี่ยรวมกันต้องหาเงินเกือบ เอ็ม อ่ะแล้วเล่นรอบหนึ่งได้ห้าหกพันชาตินี้จะถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ซึ่งถ้าคุณฟาร์มไม่ไหวนี่ก็ใช้อำนาจเงินในการอำนวยความสะดวกได้ผมยังไม่รู้ rate ของมันลองไปดูก่อน อ่ะ สองแสนสามในราคาแปดร้อยห้าสิบบาทไทย โอ้นี่ rate เงินมึงเนี่ย อ๋อไม่เป็นไร ฟาร์มเอาก็ได้นะ
รอแป๊บ
เออสวัสดีนี่คือสามสัปดาห์ต่อมากูไม่เคยทำเกมอะไรต้องนานขนาดนี้มาก่อน อ่ะ ตอนนี้ผมปลดล็อกนี่เรามีมอไซค์คันนี้แล้วแม่สาวคู่ก็มีเดี๋ยวค่อยเล่น ส่วนอาวุธปืนใช่ ถอยแม่นางมาแล้ว สองคนเลยเล่นคนไหนก่อนดีวะเนี่ย คนหนึงเป็นปืน grenade launcher คนหนึงเป็นอาก้าเอาอันนี้ก่อน อ๋อโอ้โหแม่งเท่ว่ะมีสกอยด้วย คอยยิงไม่ต้องหันหลังไปยิงเองละแล้วเวลากดเร่งเนี่ยมันจะมีไฟที่ล้อด้วยนะโอ้แจม เพลินน่ะจังหวะนี้โอ้หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน กะจะรอให้ซอมบี้มาเยอะๆแล้วก็ ให้มันใกล้ๆยิงให้ตายเรียงตัวกันไปเลยนี่มากันเยอะๆหน่อยลูกอุ้ยล่องรถแบบนี้โคตรน่ากลัวเลยเพราะพลาดบ่อยมากหลบหลบหลบอืม มามามาลูกอืมเลงเอา เอามอเตอร์ไซค์ไปสีข้างๆเนี่ยมันจะเบรกทำให้เราช้าลงแล้วมันจะได้ตาโอ้ กูมัวแต่พูดโอ้ยสกอยกูบินได้แม่สาวคนนั้นยิงไม่สะใจเท่าไหร่นี่มันต้องเป็น grenade launcher reload แป๊บหนึ่ง บรรจุได้ถึงหกนัดเลยถ้าเรายิงเองแค่นัดเดียวเองนี่ โอ้โหว่า god mode แล้วล่ะโกงสุดแล้วตัวเนี้ยแบบ มาถึง main event ของเราจนได้อันนี้แหละที่ผมตั้งตารอคอยมานานแม่สาว Double Trouble โอ้ยแม่โคตรแจ่มว่ะเพื่อนเป็นสองสาวโอ้โหแบกคนหนึ่งถือปืนแบบปืนกลหนักเลยอะคนขับรถพ่วงโอ้โหเป็นลายไฟด้วยโคตรเท่ แล้วแล้วด่านนี้โอ้โหแม่งมันจะยากไปไหนวะเนี่ยโอ้ไอ้ที่กั้นแทบจะไม่มีช่องว่างอ่ะเบรกเบรกกันให้มามากันเยอะๆลูกมากันเยอะๆรับอานิสงส์ไปลูกเอ้ยอ่ะ โอ้จะหมดแม็กละยิงเพลินๆนี่หมดเหมือนกัน reload reload แป๊บนึง ช่วง reload นี่ก็ต้อง speed ให้ความห่างของซอมบี้นี่กระจายออกไปก่อนอืมมาละห้าสิบนัด ขึ้นรถเมล์รอเลยอืม quad damage คูณสี่เข้าไปดูแต่ละนัดนัดละสี่สิบฮะห้าสิบนัดนี่โอ้โหยิงกันเพลินเลยบอสมานี่จุกแน่นอนไปกันต่อ ไอสัตว์ใครจะข้ามไปได้วะน่ะ อ๋อ มากันเยอะๆจะได้เก็บกวาดทีเดียวนะเฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยเจ๊มึงทำงานอะไรนะ
พยาบาลไง
พยาบาลเนาะ
อ่า
สมมติว่ามีซอมบี้เข้ามามึงโดนกัดมึงก็กลายเป็นซอมบี้พยาบาลใช่ไหม
ก็ใช่ดิ
อ๋อเออ สำหรับเกม Dead Ahead ถ้ากำลังหาเกมมือถือที่ไม่ต้องใช้เน็ตเล่นแล้วก็เกมนี้เลยแนะนำนะ ไหวจ้ะ